ฟางเส้นบางๆถักทอประสานเป็นรัง ใบไม้เป็นดังหลังคา ฟางครั้งละเส้นสร้างรังให้สวยขึ้นมา เพียงพอพึ่งพาพอพักพิง เราก็มีความฝันเหมือนนกที่สร้างรัง บ้านเรือนสักหลังสวยสดใส รังที่เธอกับฉันสร้างมันด้วยความเข้าใจ เราจะเติมแต่งไปด้วยใจที่รวมเป็นดวงเดียว เรียงร้อยคืนวันผูกพันประสานใหญ่ ทอฝันในใจทุกวัน มีรักเป็นฟางสร้างรังที่หวังด้วยกัน เป็นรังของเรารังของเรา
สาวกทั้งหลาย
เอื้ออาทรฉันที คนจะมีรักแยกกัน จะทำฉันใดเมื่อใจรักกันสองเรา หากเธอเป็นของใคร ดังถูกไฟเผาใจเป็นเทา แอบรักผัวชาวบ้านเขาเมา ทุกคนเขาจะตราหน้าเรา ชอบพวกเขาเอาตัวเองพันพัว ตกนรกโลกันไม่กลัวรักจริงใจ ผัวใครคนทำป้ายแขวนบอกให้รู้เป็นแฟนใครแฟนใคร จะได้พ้นมลทินไม่เปลืองหัวใจ เอื้ออาทรฉันที คนจะมีรักแยกกัน จะทำฉันใดเมื่อใจรักกันสองเรา หากเธอเป็นของใคร ดังถูกไฟเผาใจเป็นเทา แอบรักผัวชาวบ้านเขาเปลืองใจ
ไม่ได้ยินเสียงเลย ตรงนี้ล่ะ ตรงนู้นล่ะ ข้างหลังล่ะ
ทุกคนคงจะตราหน้าเรา ชอบเพราะเขาเอาตัวเองพันผัว ตกนรกโลกันไม่กลัว รักจริงใจ ผัวใครควรทำป้ายแขวนบอกให้รู้เป็นแฟนใครแฟนใคร จะได้พ้นมลทินไม่เปลืองหัวใจ
เอาดัง
เอื้ออาทรฉันที คนจะมีรักแยกกัน จะทำฉันใดเมื่อใจรักกันสองเรา หากเธอเป็นของใคร ดังถูกไฟเผาใจเป็นเทา แอบรักผัวชาวบ้านเขา เปลืองใจ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ และขอต้อนรับพี่แอนนาอีกทีนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณนก คุณสินจัยเพลงพาณิชย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห ลุคนี้ ขึ้นมาปุ๊บเสียงกรี๊ด
คนสวย
คนสวย จำได้เลยทำไมต้องมาลุคนี้ล่ะคะ
ค่ะ ก็ กลัวว่าแฟนเพลงจะจำไม่ได้
ต้องทบทวน
นะคะ นะคะเพราะว่าก็นานมากแล้วนะคะค่ะที่พี่ห่างเวทีมานานนะคะ
ค่ะ โอ้มาแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะพี่นกด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาพี่นกด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณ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 ค่ะขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณนะคะโอ้มีคุกกี้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะเดี๋ยวคืนนี้จะกลับไปทาน
ขอบคุณค่ะ โทษนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะโอ้ขอบคุณค่ะคุณกบขอบคุณ
โอ้ พัฒนาเมื่อวาน 20 วันนี้ได้50ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถุงแบบนี้นี่น่าจะเป็นตะโก้นะ ขอบคุณค่ะ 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 โอ้โหอันนี้
น่ารักมากๆเลย
พี่ชอตคะหนูยังไม่ได้ทานนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีขนมด้วย
โอ้ตายละ ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ มางานอะไรเนี่ย ของชำร่วยเยอะจัง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ฟังที่น่ารักของเราทุกคนเลยนะคะ วันนี้เมื่อกี้พี่แอนนาก็บอกไปแล้วว่ากลับมาในลุคเดิมเพื่อให้ทุกคนจำได้
ค่ะ
นกเองนกก็ดีใจมากที่ได้ขึ้นมาบนเวทีคอนเสิร์ต Green Wave นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ชอตแล้วก็ Green Wave มากๆที่ให้โอกาสนกนำเพลงฉันรักผัวเขามาร้องบนเวทีใหญ่ๆแบบนี้
ไม่ได้ร้องนาน
ไม่ได้ร้องเลยค่ะ นอกจากงานแต่งงานเท่านั้น เรื่องจริงนะคะ ไม่ได้โกหกนะมีคนให้นกขึ้นไปร้องในงานแต่งงานแต่พอดีว่างานแต่งงานนั้นเป็นงานแต่งงานคุณทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรี
ว้าวพี่กบเหรอคะ
รู้จักกันเมียเขาก็เลยไม่ตบเอา
พี่กบแต่งงานแล้ว
<laughs> ก็ไม่ได้เคยร้องที่ไหนเลยนะคะก็ได้มีโอกาสมาร้องบนคอนเสิร์ตแบบนี้ก็มีความสุขมากแล้วก็ทุกคนจำได้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ Green Wave นะคะแล้วก็ทีมงานนะคะที่ให้จัดงานครั้งนี้นะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้มาเจอกันนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวยังมีทีเด็ดอยู่นะคะทุกคนต้องรอชมนะคะช่วงท้ายของเราไปพบกับช่วงเวลาที่สนุกที่สุดของคอนเสิร์ตนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ